สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศ ไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แปลว่าไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้ว่าพาเพื่อนๆมา ที่ โรงถ่ายหนังนะคะ เป็นสนามกีฬานะคะ แต่ว่าเขา มาถ่ายหนังกันวันนี้ แล้วก็ครอบครัวของอาบ้าเนี่ย ได้ รับเชิญนะคะ ให้มาร่วม เป็นตัวประกอบ ในฉากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้ปกครองที่ลูกเขาเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะคะ ลูกใครเล่นกีฬาก็เขาจะชวนพ่อแม่ ผู้ปกครองให้มานั่งเข้าฉากนะคะ เพราะว่าในฉากนี้จะเป็นฉากในการ เล่นแฮนด์บอลแข่งแฮนด์บอลค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาวว่าเขาเล่นแฮนด์บอลไอ้ตัวเล็กเนี่ยค่ะ นะคะ ดูข้างข้างบนนะ ก็จะมีพวกเด็กอะค่ะ เด็กนักเรียน พวกนักกีฬาทั้งหลายแหล่ แล้วก็พ่อแม่ของเด็กๆนะ พากันมา วันนี้บ้านนะว่าก็มากันหลายคนนะคะ ดูค่ะ เรามีหน้าที่นะคะ นั่งทำตามผู้กำกับ เขาจะบอกให้เราทำอะไรนะคะ เราก็ทำตามค่ะ ส่วนมากเขาก็จะมายืนบอกเรานะคะ ว่าฉากนี้เขาจะทำอะไร แล้วทีนี้พวกเราต้องมานั่งทำอะไร พวกเราเป็นกองเชียร์ ตอนไหนที่เราจะต้องตบมือ นะคะ ตอนไหนที่พวกเราจะต้องเฮนะคะ ตอนไหนที่พวกเราจะต้องโฮนะคะ แล้วก็ตอนไหนที่พวกเราจะต้องแบบ ห้ามใช้เสียงนะคะ เคลื่อนไหวได้ตบมือได้แต่ว่าห้ามใช้เสียงนะคะ เหมือนเป็นใบ้อะค่ะ มันจะมีแบบ นั่งตบมือแบบห้ามเสียงดังอะ ห้ามตบมือไปเจอ ห้ามให้เสียงออกเนี่ยค่ะ ตบมือแบบหลอกๆ ห้าม ห้ามตบมือจริงๆ อะไรเงี้ย หรือว่าจะเฮก็เฮก็ห้ามออกเสียงอย่างเงี้ยค่ะ ผู้กำกับก็ขำ เราก็ขำนะคะ แต่เราก็ต้องทำค่ะ เขาสั่งให้เราทำเราต้องทำ ฉากไหนที่เราจะต้องแบบลุกขึ้นยืนตบมือแบบเชียร์สุดๆ อะไรเงี้ย เขาก็จะบอกเราให้เราทำนะคะ มันก็เป็นประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ เป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่เราได้เข้าร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาสั่งให้เราตบมือเราต้องตบมือนะคะ ตอนนี้ให้ตบมือ นี่ ดูนะคะ ดูแต่คนนี้เนี่ยแกแบบทุ่มเทสุดๆเลยเนี่ยคนตีกลองอ่ะ เรามาเราไม่ได้ได้ค่าตัวนะคะ เขาไม่ได้ให้ตังค์ เขาให้มาร่วม อยู่ในกองถ่าย แต่ว่าเขาเลี้ยงพิซซ่านะคะ เลี้ยงใครจะกินกี่ชิ้นกี่แผ่นกี่กี่ ครั้งก็ได้เลย เขาเลี้ยงพิซซ่า เลี้ยงเครื่องดื่ม แบบกินไม่อั้นนะคะ แต่ถึงเวลาต้องมานั่ง มานั่งเข้าฉาก ต้องมาช่วยกันแบบ ถ่ายทำให้เสร็จนะคะ มันจะกี่เทค ก็ต้อง ก็ต้องเอาให้เสร็จนะคะ นะคะ แต่ว่าไปอยู่หลายชั่วโมงมากนะคะ ไปตั้งแต่เช้า เอ้ย ไม่ใช่ไปตอนเช้า ไปตอน ไปตอนบ่ายๆ แต่ก็กลับประมาณสามทุ่มอะค่ะ ถือว่าไปนานหลายชั่วโมงมาก ไม่ได้ตังค์นะคะ แต่ไปค่ะ สนุก แล้วก็ลูกชอบ เราก็พาลูกเราไป นี่ค่ะ เป็นการ ถ่ายหนังในฉากที่แข่งกีฬาแฮนด์บอลนะคะ เขาก็ถ่ายเสมือนจริงอะค่ะ ดูค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สองของไอว่านะคะ ที่ไป ที่ไปทำงานเข้าฉากแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้ไอว่าไม่ได้ตังค์ ครั้งก่อนนู้นนะคะ ครั้งก่อนนู้นไอว่าก็ไป ไปของกองถ่าย หนังจากต่างประเทศนะคะ เขามาถ่าย ตอนนั้นไอว่าต้องใส่ชุดไทย แต่ว่าเรื่องนั้นไอว่าได้ตังค์ นะคะ เขาให้ตังค์ทั้งวันเลย เขาเหมาค่าตัวเราทั้งวันเลย แต่ว่าวันนี้ฟรีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราชอบเราก็มา ลูกเราชอบ เราก็พาลูกเรามา มีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ ประสบการณ์ดีๆนะคะ มีโอกาส ถ้าเราได้มีโอกาส เขาหยิบยื่นโอกาสให้เรา เราก็ต้องรับไว้นะคะ แล้วก็ ทำให้ดีที่สุด นะคะ ดูค่ะ คนที่เป็นนักแสดงนะคะ เขาก็ จะมีนักแสดง ที่เป็นแบบตัวนางเอกอะไรเงี้ยของเขาอะนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นนักกีฬาจริงๆนะคะ ที่เป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ แฮนด์บอลทีมชาติ ก็มีนะคะ มี มีที่มาแสดงด้วยจริงๆก็มี แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นตัว ตัวประกอบตัวแบบพระ พระเอกนางเอกอะไรของเขาอะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ แต่คนจริงๆที่เป็นนักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติก็มีเล่นด้วยนะคะ ดูนะคะ คนตีกลองนี่ทุ่มเทมาก กรรมกงกรรมการแบบ จริงอะเลยค่ะ เหมือนเราเล่นจริงๆอะนะคะ แล้วกองถ่ายเขาแบบรถเขาเยอะมากเลยนะคะ หลายคันมากเลย มาเป็นแบบเป็นรถสิบล้ออะ ตั้งหลายคันเนี่ย รถขนอุปกรณ์ แล้วก็รถพวกที่เขา ใส่พวกเครื่องมือค่ะ เยอะมากแล้วก็แบบอันใหญ่มากนะคะ กว่าเขาจะขนของลงมาใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงอะที่ว่าเห็นน่ะ เพราะเขานัดพวกว่ามาแต่ว่ายังขนของขนอะไรไม่เสร็จของเยอะมากอะค่ะ พวกเสื้อสีดำๆนะคะ เป็นสตาฟ เป็น เป็นพวกกองถ่ายนะคะ เขาช่วยกันขนแบบ ของเยอะจริงๆค่ะ หลายอย่าง นี่ค่ะ เด็กๆก็มานะคะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เหมือนแบบกิจกรรมครอบครัวนะคะ อันนี้เขาเลี้ยงพิซซ่าเนี่ย อันนี้เห็นไหมนี่เด็กเดินถือพิซซ่าไปแล้ว คุณจะเอากี่ชิ้นเขาไม่เคยมาห่วงนะคะ นี่ค่ะ ดูเด็กๆวิ่งไปเอาพิซซ่ากันใหญ่เลยนี่ ตื่นเต้นพิซซ่ามานะคะ นี่ค่ะ ใครจะกินกี่แผ่นก็ได้นะคะ ดูค่ะ บางคนก็ใส่เสื้อทีมมานะคะ นี่ บางคนใส่เสื้อทีมมาเลยเป็นทีมสีแดง ดูเลยค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ กิจกรรมดีๆ มันไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ แอว่าคิดว่าว่าเป็นเป็นผู้โชคดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ โอกาสดีๆ ถ้าเราไม่รีบ ใช้โอกาสนะคะ เราก็จะพลาดโอกาส เขาบอกว่า โอกาสดีๆเหมือนไอติมนะคะ ถ้าเราไม่รีบกินมันก็ละลายหมดนะคะ เออ ถ้ามีใครหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ เราต้องรีบคว้ามันไว้นะคะ นี่ค่ะ เราต้องเซ็นสัญญาก่อนนะคะ ตอนตอนที่เราไปรายงานตัว เราต้องเซ็นสัญญาว่า อนุญาตให้กองถ่ายอ่ะ เขาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเราได้นะคะ ต้องเซ็นสัญญาด้วย ไม่มีการมาฟ้องร้องทีหลังว่าห้าม ห้ามถ่ายรูปฉันนะอะไรงี้นะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเซ็นสัญญาไปแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ว่าฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย